สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูอ้อมค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะทบทวนในเรื่องของอประโยคนะคะ ซึ่งหน่วยที่เก้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของประโยค ในการทบทวนวันนี้นะคะ จะทบทวนทั้งประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามค่ะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะนักเรียนช่วยกันบอกนะคะว่าแต่ละประโยคเนี่ยเป็นประโยคชนิดใด ฉันกินก๋วยเตี๋ยวเป็นประโยคชนิดใดคะ ประโยคบอกเล่า ใครร้องเพลง ถ้ามีคำว่าใครนะคะนักเรียนรู้ไว้เลยว่ามันคือประโยคคำถามก็คือประโยคที่ต้องการคำตอบนั่นเองนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะและต่อมาปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะบ่งบอกว่าประธานเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เหมือนฉันกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้องไม่ดื่มนม ถ้ามีคำว่าไม่นักเรียนพึงรู้ไว้เลยว่ามันคือประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ ต่อมาเธอชอบดอกไม้ชนิดไหน เธอชอบดอกไม้ชนิดไหน เป็นประโยคต้องการคำถามไหมคะ ต้องการคำตอบไหมคะ ต้องการคำตอบก็คือประโยคคำถามนั่นเอง ต่อมา ส้มตกลงจากพื้น บอกว่าส้มตกลงจากพื้นก็คือประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะประโยคและการแต่งประโยคนะคะ ประโยคคือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงต่อกันให้ได้ใจความนะคะ โดยจะมีส่วนประกอบก็คือภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ภาคประธานคืออะไร ภาคประธานก็คือประธานนั่นเองนะคะ และภาคแสดง ภาคแสดงก็คือกริยาและกรรมนะคะ ประธานคืออะไร ประธานคือผู้กระทำบางสิ่งบางอย่าง กริยาคืออะไร กริยาคือการกระทำ กรรมก็คือผู้ถูกกระทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะต่อมานะคะ เรามาดูประโยคกัน แล้วก็การแยกประธานและกริยานะคะ การแยกภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ แม่วิ่ง แม่เป็นอะไร แม่ก็คือประธานนะคะ กริยาก็คือวิ่งนั่นเองนะคะ กรรมมีไหม กรรมไม่มีนะคะ ต่อมาน้องเต้นรำ น้องเต้นรำคือประธานเป็นน้อง เต้นเป็นกริยา เต้นรำนะคะ กรรมไม่มีนะคะ ต่อมาสุนัขเล่นลูกบอลประธานคืออะไร ประธานก็คือ สุนัขนะคะ กริยาคือ เล่นนั่นเอง กรรมคือ ลูกบอลนะคะ เพราะว่าลูกบอลถูกสุนัขเล่นนั่นเองนะคะ ถูกกระทำ ต่อมาพ่อสับเนื้อไก่ พ่อคืออะไร พ่อก็คือประธาน กริยาคืออะไร คือ สับ กรรมคืออะไร เนื้อไก่คือคือถูกพ่อกระทำนั่นเอง ถูกพ่อสับนั่นเองนะคะ ยายทำขนมเค้ก ภาคประธานคือใครแน่นอน ต้องเป็นยายใช่ไหมคะ ภาคแสดง กริยาคืออะไร กริยาก็คือทำนะคะ แล้วกรรมคืออะไร กรรมคือขนมเค้กนะคะ ขนมเค้กถูกยายกระทำนั่นเองนะคะ ต่อมาตัวอย่างสุดท้าย แม่ซื้อแตงโมนะคะ แม่คืออะไร แม่ก็เป็นประธานใช่ไหมคะ กริยาคืออะไรคะ คือซื้อ กรรมคืออะไร กรรมก็คือแตงโมว่าว่าถูกแม่ซื้อนั่นเองนะคะ นี่คือการแบ่ง ภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ แบ่งให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนว่าประธานคืออะไร แล้วก็กริยาคืออะไร แล้วก็กรรมคืออะไร บางประโยคอาจจะไม่มีกรรมก็ได้นะคะ รู้หรือไม่นะคะ ประโยคจะต้องมีประธานกริยาเสมอ ถ้ามีส่วนประกอบอื่นแต่ขาดประธานหรือกริยาไปจะไม่ใช่ประโยค แต่เรียกว่ากลุ่มคำ เช่น ผีเสื้อตัวเล็ก เที่ยวน้ำตก กุหลาบสีชมพู พูดจาไพเราะ วิ่งเร็วมาก นี่คือกลุ่มคำนะคะ ประโยคจะมีสามชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือที่คุณครูบอกไว้ตั้งแต่ต้นหรือตอนที่เราเรียนกันในห้องเรียนนะคะ ก็คือมีประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ซึ่งคุณครูจะไปไวนิดนึงเนาะ บอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคที่ใช้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เช่น แม่ไปตลาด น้องอ่านหนังสือ หนอนกินแอปเปิ้ล พี่ดูโทรทัศน์ ประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามเป็นประโยคที่ใช้ถามเมื่อต้องการทราบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่าต้องการคำตอบนั่นเองนะคะ มักจะมีคำว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อใด ทำไม เช่น ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ใครทำจานแตก นั่นตัวอะไร ฉันจะต้องไปทางไหนจึงจะถึงตลาด ประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคที่ใช้บอกให้ผู้อื่นทราบในเชิงปฏิเสธว่าไม่ทำสิ่งนั้นๆนะคะ มักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ มิได้ เช่น ดิวไม่มาโรงเรียน พี่ไม่ชอบดอกไม้ โอไม่กินผัก ขวัญไม่ได้รดน้ำต้นไม้ สังเกตว่าจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้นะคะ ในวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของประโยค ซึ่งเป็นการทบทวนนะคะ คุณครูจะไม่ให้การบ้านนักเรียน แต่ขอให้นักเรียนเนี่ยได้ทบทวนในเรื่องของประโยคนะคะ ในเรื่องของประโยค และพรุ่งนี้คุณครูจะมาอ่าขอโทษค่ะ และในวันจันทร์นะคะ คุณครูก็จะมาเสริมในเรื่องของการแต่งประโยคนั่นเอง วันนี้วิชาภาษาไทยไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ แต่อยากให้นักเรียนได้ทบทวนอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านเก่งๆเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ